กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมาพบพ่อกับสาวเอื้อง พาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินขนมจีนน้ำยาป่ากึ๋นไก่ <laughs> หรือว่าไตไก่เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สาวเอื้องนำแน่เด้อจ้า Everybody on the world come to eat with me มาจ้าพี่น้องจ้า จนเย็นหมดแล้ว ผักเคียงแค่สาวเอื้องก็มีหมักทั่วแล้วก็มี ต้นหอมญี่ปุ่นเนาะจ้าแล้วก็มีอหย่างนี้ <laughs> ผักมะระขมแล้วก็มีกะหล่ำแล้วก็มี แรดิชมีมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่จ้า มาจ้ามาแซ่บจากภาษาเอื้องนะจ้า แล้วก็มีเอียงนี่ <laughs> ใจเย็นๆนะพี่น้อง คล้ายๆผักชีล้อมบ้านเฮาแม่พี่น้องจ้า แต่ว่ากินกับลาบกับก้อยกับอันนี้ก็แซ่บเด้อจ้า ขนมจีนจ้า สาวเอื้องบ่รู้ว่ามันคล้ายๆต้นอันนี้แม่จ้ามาจ้าพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายมาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า อุ้ย น้ำข่อยจน อื้อหือยังฮ้อนอยู่เด้อพี่น้อง ควันก็ยังออกห่วยๆ โอ้โห ขนมจีนน้ำยาป่าข่อยสิเมิดอยู่บ่นี่ ใส่ปลามาสองชิ้นนะจ้าปลาแบบบ่มีก้างพี่น้องจ้า <laughs> นี่จ้า ปลาที่สาวเอื้องมักทอดให้ลูกสาวกินนี่จ้า แล้วก็ แบบบดแล้วก็อันแบบเป็นตอนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ากินธรรมดากับโลกบ่จำมากินกับสาวเอื้องเด้อจ้าเบิ่ง ลองเบิ่งกันนะ <laughs> บ่เว้าหลาย สิว่าสาวเอื้องเว้าหลายอีกนี่จ้า อืม อืม บ่มีพริกขั่วเด้อจ้า อันสาวเอื้อง เฮ็ดเผ็ดอยู่แล้วเด้อจ้าอันน้ำยาป่าสาวเอื้อง อืม ส่วนสิตั้งกล้องได้จนเย็นหมด อืม ข้าแต่ยากลูก <laughs> ยากลูก ยากผัวอีก กึนไก่พี่น้อง ขออนุญาตใช้มือใช้ ทั้งซ้อนทั้งส้อมเด้อพี่น้องจ๋าเอามาแบบสองแบบเลยเด้อนี่ เอาแบบสดคำใหญ่ๆ กึนไก่พี่น้อง แซ่บ ปลานี่แบบบ่มีก้าง บ่มีก้างจักเม็ดเลยจ้ะหรือ มะเขือ เอ้ยบ่แม่นมะเขือ <laughs> หอมม่วงลูกเล็กลูกใหญ่ อยากสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้จ้าพี่น้องจ๋าหอม แต่สาวเอื้องบ่มีเวลาปานนั้น <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเวลาสาวเอื้องจะทำคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าสูตรน้ำยาป่าสาวเอื้อง พริกหยวก กะหล่ำกรอบ กะหล่ำ หัวแน่น คือสมัยสาวเอื้องยังน้อยๆถ้าแม่เลาปลูก หัวละบาท บ่ฮอดหัวละบาท หัวละ50สลึงบ่ <laughs> เลาปลูก ทั้งแจกทั้งแถม คล้ายๆกันเลยจ้ะกรอบๆแซ่บๆหวานๆ สายพันธุ์เดียวกัน กึนไก่ กึนไก่ข่อย น้ำยาป่าตีนเอ้ยบ่แม่นตีนไก่กึนไก่ กวนโลเคเดพี่น้อง <coughs> มักพริกแบบ สาวเอื้องมักแบบนี้นะจ้ะแบบบ่แก่ขวัญ เกือบยำลิ้นกับของแซ่บหลาย เผ็ด ลืมโรยสตอพี่น้องจ้ะ ไม่อยากจะโรยค่ะ โอ๊ะ กัดมือแต่ของแหละ <laughs> มันเป็นสไตล์ของสาวเอื้องน้ำเด้อจ้า กัดมือจนแดงมาเนี่ย โอ้ย แดงเลย นี่ แต่แสบกะกัดมือแต่กวางเด้อจ้า ผู้ใดเคยเป็นคือสาวเอื้องนะจ้า กลืนไก่ ฟิช ตอนปลาพี่น้องจ้า สาวเอื้องก็ เฮ็ดมาสองตอนนะจ้าแบบ บดแล้วก็ แบบเป็นตอนนะ แซ่บ ลืมเช็ดปาก เสียงลูกสาว Emily, Emily, sit down. Emily. Emily. Sit down. เอาไหมลูก ขนมจีน มานั่งกับมามีมา Come here. กุช ขนมจีนอันใส่น้ำปลา <laughs> เนี่ย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอมิลี่ เอาสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ อย่าทำอย่างนั้นดิ <coughs> ขี้อาย สาวเอื้องก็ เป็นคนขี้อายแต่จ้าพี่น้องจ้า เว้าอีหลี ไม่ต้องเอามาให้แม่ลูก ไม่เอาลูก ใช่หมาไม่เอา เนี่ย ชิโม่ยอ่ะ <laughs> กูจิ๋ว ยัมมี่ยัมมี่ เผ็ด อร่อยไหมลูก หม่ามี้มีแล้ว อ่ะ จะ มา ยำ <laughs> ยำ อืม อืม อีกคนหนึ่ง <coughs> คนนี้มักเข้ากล้องพี่น้องจ๋าอีกคนหนึ่ง บ่ค่อยเข้ากล้อง Thank you. อืม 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 บ่วงตักข้าวเจ้า ทั้งตัก ทั้งเอามาไว้สด <laughs> มีสองบ่วงด้วยจ้ะ อืม อืม เอมิลี่ มันจะเปื้อนนะลูก อืม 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 วุ้โฉ น้ำ อืม อืม กินผักบ่ได้หมดทุกอย่างเด้อพี่น้องจ๋า อิ่ม <laughs> ว่าอิ่มแล้วก็ไปกินต่อที่หลังจ้าหลังคลิป เป็นปกติ <laughs> อันนี้ เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อนลูก เอมิลี่ bye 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 นะจ้า คลิปนี้สาวเอื้องฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe สาวเอื้องน้ำได้นะจ้า เอมิลี่ bye bye ก่อนลูก จุ๊บก่อน kiss mommy bye ดุย
Bye bye.